บ้านผมเนี่ยเจอเยอะเลยนะน้องไบรท์ไม่รู้มีหรือเปล่าที่บ้านมีไหมอะไรคะหอยทากอะโอ้ยนะฮะปกติเห็นไต่ไต่แล้วก็ปัดปัดนะฮะแต่จานนี้ใบอาจจะเปลี่ยนใจปัดเดี๋ยวตัวก็ไปเล็กน้อยใ่หต้องจับไม่งั้นเดี๋ยวลบพับอะฮะก็ทำยังไงสักอย่างขีอ่ะใบนะคะแต่คราวนี้อาจจะเปลี่ยนใจแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหอยทากพันเดียวกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าฮิตมากหลายๆคนนี่คงจะรู้ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนิยมเอาเมือกของหอยทากเนี่ยมามาเสริมสวย นี่ละค่สถานเสริมความงามญี่ปุ่นแห่งนี้ค่ะนำเสนอคอสเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าอย่าบอกเอาหอยทากมาก่อนนะฮะต้องนอนลงไปเลยค่ะนอนเสร็จทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยเนี่ยนะคะปล่อยหอยทากลงไปเดินเลยเขาบอกว่าน้ำเมื่อของหอยทากเนี่ยมีส่วนประกอบของโปรตีนสารแอนตี้ออกซิเดน์แล้วก็กรดไฮยาลูนิก ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแล้วอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะฮะเราไม่จะไปต้องทําตามนะฮะหรือมันหอยทากพันเดียวกันกับที่คานที่บ้านเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งอย่าไปทําเองนะฮะอย่าลองเดี๋ยวพี่ยุ้จะลองให้ก่อนอย่าให้น้องไบลองมีอยู่ที่บ้านสองตัวตัวใหญ่มันูีที่ระจำของมันมันช่วยรักษารอยไหมจากแสงแดดได้ด้วยเนี่ยนะคะเขาเชื่อยังงั้นแล้วตองน้แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่เพิ่งค้นพบค้นพบมาแล้ว2 0 0พันกว่าปี ในโบราณเนี่ยนะคะฮิปโปคราติสเนี่ย2,000ปีก่อนใช้หอยทากมาผสมกับนมเปรี้ยวรักษาอาการอักเสบของผิวหนังอืมแต่ไปตอนไปเกาหลีนี่ก็เห็นเยอะนะคะพวกครีมหอยทากมาสก์หอยทากอะไรก็ยังว่ากันนะแต่เอาตัวหอยทากเลยเนี่ยสดไงคะพี่สดๆไงฮะไม่ขวัญขนใจเดี๋ยวพี่มีอยู่ที่บ้านสองตัวมันอยู่ที่ประจําน้องแพ้ง่ายอ่ะพี่ต้องลองก่อนช่วงหน้ากลับมาเรื่องเราเช้านี้กีฬาครับ